น้อย
เฮ้ย พี่จัดผ่านพี่จัดผ่าน
เทวาเทวา
ทหารผ่านทหารผ่านเฮ้ยตีบอดตีบอดตีบอดมาเร็วมาช่วยเร็วมาช่วยเร็วกำลังเสริมด่วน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 
เขาบอดไว้ไว้
โอ๊ย อารมณ์แบบยิง top board แม่งมันเป็นอย่างนี้นี่เองแม่งเพิ่งรู้
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดเฮ้ยเอาเขาเต้นทำไมวะพี่แต่ว่าเต้นไม่ปล่อยเลยนะ
อันนี้ไงทีมทหารนะทุกคนทีมทหารนะครับ
พี่จะจริงปะเนี่ย
โอเค
เอาทีมทหารเหรอ
พี่ ใช่พี่จัดแต่งตัวเป็นทหารมาด้วยพี่จัด
ได้
เฮ้ย
อุ้ย
พี่หมูเป็นยศอะไร
120,000ตำรวจเอก
120,000ตำรวจเอกนะอย่าพี่เจอแบบว่าจอมพลล้านแปดบอกเลยว่าเต็มยศแน่เฮ้ยเดี๋ยวโหได้ผมได้แล้วผมได้แล้วได้เสื้อละเป็นหน่วยรบพิเศษด้วยผมอะ
เพิ่มข้าวไหม
รบกับหญ้าฆ่ากับมดโอเคพอ เอาเซตนี้แหละ นะมาดูตัวทหารมาดูตัวทหาร
น้อย
เฮ้ย พี่จัดผ่านพี่จัดผ่าน
เทวาเทวา
ทหารผ่านทหารผ่าน ของวิวผมอะไรเนี่ยศัตรูมองมาเขาก็เห็นหมดแล้วเนี่ย
ขาดรองเท้า
มาโอ้โหทหารอะไรเนี่ยชิลเกิน
เอ้ยเท่เท่
คุมธีมมาก
ใช่พี่จัดอย่างจ้าบพี่หมูอะไรเนี่ยทหารแซบนะเราเนี่ย
พี่อากาศมันร้อนพี่ต้องเข้าใจ
อ๋อ โอเคโอเคนี่แต่งตัว30นาทีนะเล่นให้ถึง30นาทีด้วยนะ
น่าจะไม่ตายแล้ว
ไปไหนอ่ะ ไปวงฟ้าเหรอ
อ๋อน่าตายไวกว่าเดิม
ไปไหนก็ได้ติดลงได้หมดเลย
อ่ะไปพีคไปพีค
ไม่ได้กักตัวเหรอคะ
เฮ้ยมันบินอยู่ข้างล่าง
เออ
มันหวั่น
บ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาลเอ้ยเอาปืนเอาปืนพี่
พี่มันเจอทหาร
boxskin เอาปืนเออ
มีแล้วมีแล้ว
ได้ปืนแล้วเนี่ย
เขายิงอะไรกันอ่ะ
อ๋อจะยิงถังแดงค่ะจะเก็บของ
อ๋อเอ้ยอ้าว boxskin อ้าว boxskin เก็บไป 2แล้ว
เอ้าเอา boxskin ไปก่อนแล้วเอ้า
เฮ้ย boxskin ตาย
เอ้า
boxskin ตายตายเลยตาย
เฮ้ยเร็วมาดูพี่บอลชุบ
เฮ้ยตีบอดตีบอดตีบอดมาเร็วมาช่วยเร็วมาช่วยเร็วกำลังเสริมด่วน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 
กำลังไปกำลังไป
ไหนพี่
เฮ้ยดาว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 ไอตัวบอดดาวไอตัวบอดดาวไอตัวนี้แหละตีบอดตีบอดตัวนี้
น็อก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 ต้นไม้น็อก
ขั้นเยอะหรอ
น้องอีกหนึ่งพี่น้องอีกหนึ่งชั้นสองน้องพี่
สวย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 
ไปเลย
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก
เอาขึ้นไปแล้วพี่
เอาบนเอาบนเอาบน
เฮ้ยระวังนะระวังนะอ้าวหมดตี้เหรอ โอ้ ฮะ โอ้เติมเยอะก็นึกว่าจะตึงนี่นี่
เขาบอดไว้ไว้
โอ๊ย อารมณ์แบบยิง top board แม่งมันเป็นอย่างนี้นี่เองแม่งเพิ่งรู้
ใช่ใช่ใช่ โอ้0 kill ครับไม่เป็นไรแต่ damage มีอยู่นิดนึง
เอ๊ะเดี๋ยวพี่หมูยิงได้4 คิวได้ไงอ่ะ
ไปร้านเขาอีก2 ตัว
พี่หมูลาด
อ๋อมันมีที่อยู่
เออเขายิงกันไง
ไปวงฟ้าปะ
แอบเล่นนะพี่
ไปดักมันไหม
พี่
ไปไปไป
ไปดิ
ไปเดี๋ยวปา
เฮ้ยพี่มีรถสปอร์ตว่ะ
เดี๋ยวพี่ซื้อกำลังจะไปซื้อ
โอ้กระเป๋าผมไม่เป็นพลทหารเลยว่ะลืมเปลี่ยน
ใช่ลืมเปลี่ยนกันพี่
จัดแบกลง
เนียน
ไม่เป็นมงคลเลยว่ะ
<laughs> ไป
ไปไหน
ตอนนี้หน่วยลาดตระเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดเฮ้ยเอาเต้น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 ทำไมเหรอหลังเข้าเมื่อกี้เอ้ยเต้นทำไมเต้นทำไมเต้น ทำไมเต้นทำไม
แล้วมาแล้ว
เต้นอะไรเต้นอะไรโอ้โห
วิวมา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 วิวมาวิวมาเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันวิว
พี่ออกขวาเหรอคะได้ได้ได้เดี๋ยวไม่ได้คิว
ยืน เฮ้ยพี่หมูอยู่หน้าผม
ไปเร็ววิว วิววิ่งมาเร็ว
วิ่งอยู่ ขาสั้น
เฮ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
นักเลงขาสั้น
เออได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง ทำคลิปหรอทำคลิปหรอทำ
หารถข้างมาเดี๋ยว
เต้นหรอเต้นหรอ
คลิปหรอ เฮ้ยมันเฮ้ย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 ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย 210 210 210
โอ้ สไนสไน
เต้นหรอ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
คอนเทนเนอร์เหรอ
พี่
ออกแล้วครับออกแล้วครับแท็กแล้วแท็กแล้ว
เต้นหรอเต้นหรอ
ยิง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 ไอเดี๋ยวเองโดนแน่
เต้นหรอ
อ้าว
อ้าว
เต้นหรอเต้นหรอ
มาไม่ทันโอ้ยกดผิด
แล้วเต้นทำไมอ่ะ
เออเต้นทำไมอ่ะ
ไม่ทัน
เจอสาวโคโยตี้เมื่อกี้
ใช่ใช่กำลังเต้นอยู่หน้าถังเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ทัน
เขาเต้นทำไมวะพี่แต่ว่าเต้นไม่ปล่อยเลยนะกระโดดเอ้ยเอา เอ้ยโดดกระโดดเอ้ยเอาแบบยิงไป3 เม็ดยังไม่ลงเลยกระโดดเอ้ยเอา เอ้ยโดดกระโดดเอ้ยเอา
ไม่เห็นมีใครลอยอ่ะไปบิมาต่อแม่
นี่เป็นหน่วยรบพิเศษแล้วกันงั้นน่ะเป็น
พี่การบวกแล้วพี่
ไม่ใช่ทหารเป็นหน่วยรบพิเศษ
มาเร็วมาเร็ว
กำลังจะไปกำลังจะไปวิวดีดเครื่องดีดดีกว่า
ล็อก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 ว้าย
ไว้
เฮ้ยเครื่องดีดขึ้นไม่ได้อ่ะทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะวิว <laughs> ไม่รู้อ๋อมันใกล้รถเอารถก็จะออกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงดีเอ็ม
รถติดปะ
ไปขึ้น
เอ้ยเดี๋ยวนะ
วิวออกขวาพี่มันอยู่ไหนวะ
ที่หมายแล้ว
มันอยู่ไหนพี่จัด
โอ้ยพี่วิวติดหิน
อยู่เต็มเลยอยู่เต็มเลย
ด้วยเร็ว
พี่วิวอยู่ขวา อยู่บนเค
มันอยู่ตรงไหนอ่ะโอ้ย
จับน็อกแล้วจับน็อกแล้วสวย
เหลือตัวหนึ่งพี่เหลือตัวพี่
สวยหมู
ดาวสองดาวสอง
จุบได้จุบได้ตั้งไอ้ว่าจุบได้จุบได้จุบได้สวยโอ้โหสุดยอดว่ะ
เฮ้ยหมดตี้หมดตี้หมดตี้โอ้ชุบชุบชุบโอ
โอ้
้
แล้วจุแล้วจุแล้ว
ใจเย็นๆพลทหาร
ปล่อย
พี่ดูวิวดี
สงครามยังไม่จบสงครามอ๋อแล้ววิวขึ้นไปทำอะไรวิวยิงบ้างปะเนี่ย
วิวยิงแต่ไม่โดนเลยวิวโดนอยู่ข้างบนพอดี
สุดยอด
ด้วย
มือนิ่งเลยวะ
พี่จาร์ดมารับหน่อย
ฮะพี่ลอยมาไกลแล้วอ่ะหาบอกรถแถวนั้นได้ไหมอ่ะ
รับ ไม่ไกล โอ้โหไกลตรงไหนลอยโอ้โห
พี่กำลังอยากไปรับพี่เลย
หาบอกรถแถวนั้น
ไม่มี ไกลไกลตรงไหนวะเนี่ยเลี้ยวกลับมา
เต็มที่แล้วอ่ะ
ไม่อยากรับพี่แล้ว
ไม่เป็นไรอยากนั่งข้างๆพี่จัดไงนี่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ มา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 
พี่หมูต้องบีบแต่เอ้ยพี่เข้ามาพี่หมูพี่หมูข้าง
จอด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 
เร็ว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 มีคน
หลังเลย
ไปครับไปครับไปครับไปเลยครับ
เลย
กำลังไปพลทหารพลทหารใจเย็นๆพลทหาร เฮ้ยมันขี่รถสี่ตัว ไหนวะ
หนึ่งพี่น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ดาว
เฮ้ยทำไม
บ้านเขียวมีบ้านเขียวมีบ้านเขียวแลกของ
โอเคโอเคพี่โอเค เห็น
มีอีกมีอีกพี่
บ้านไม้ไม่มีหรอเห็นแวบๆเฮ้ยมันวิ่งขึ้นเขาเฮ้ย
ตายพี่ตาย
อ้าว
โอ้โห เรามาไม่ทันอีกแล้ว
ทำไม ไม่ได้ยิงเลยวะ ไม่ได้ยิงเลยอ่ะคือ sniper กระสุน100 นัดไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ
ไปดีกว่า
ไป
ใจมัน
หา buddy ครับหา buddy ครับ
ไอ้พี่หมูพี่หมูตั้งแต่เขื่อน
เฮ้ยพี่จ๊าดพี่จ๊าดมีคนอยู่ข้างล่างพี่จ๊าด
โอเคโอเคโอเค
กระเป๋าปีกพี่
ขับชาร์จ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 
ผมลงแล้วพี่มันอยู่ข้างหน้าพี่จ๊าด
มีบ้านไม้
จ้าผมมองไม่เห็นมัน
ดาว
น็อกไหมพี่โอเคมันตี้เดียวกันมันตี้เดียวกัน
พี่จ้าดาวเปล่า
ไม่ดาวไม่ดาวพี่อะใกล้ดาวละ
เฮ้ยผมครบอยู่ผมครบอยู่
สวยสวยทำดีดิ
พี่จ้าพี่จ้า
อะไรพี่
โอ้ โอ้
อ่ะเห็นไหมพี่ว่านะพี่แน็กปกป้องพี่จัดไม่ได้
ตายเลย
แม็กไม่โง่อะไรวะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
ไหนบอกคือทำไมอันดับหนึ่ง
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้อ่ะ
เมื่อกี้มันนั่งอ่ะเลยยิงไม่ได้หลบหลังไอ้วอ
อ้างไปเรื่อยอุ้ยพี่แน็ก
มันอ้างอ่ะ
แน็กโดนแบกลำ
ตาย
เออเออเออ
ตายพี่จ้าตายเลยเนี่ยเพราะพี่หมูไม่ยอมมาช่วยพี่หมูอยู่ในตัวข้างบนไง
เองอ่ะ
พี่ไปปกป้องพี่จัดพี่ไม่ต้องอ้าง
เสียจุยอ่ะ
ลืม
เลย
9 อันพี่
ปกป้องแล้วเมื่อกี้แบบยิงไปเต็มที่แล้วมันแบบมันหลบกระสุนแบบ The Matrix เลย
ไม่จริง
มันหลบกระสุนหรือเรายิงไม่โดน ขอใหม่
<laughs> มันหลบมันหลบมันหลบ
ยิงไม่โดน
เฮ้ยมีโดน16 ลำนะแบกลำอ่ะแรกเอานะ
อ่ะพี่เปิดเลยเนี่ยพี่เปิดรอบวงเลยเนี่ย
เฮ้ยอยากให้ผมเปิดก็มาดิพี่
เออเปิดดิเฮ้ยท้ายมือมีตัว
ผมไม่กล้าหรอ
อยากเกิดก็เกิดมา
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งโอ้โห
เองชนะเอง
มาด้วย
เฮ้ยมี
โอ้ยตัวเดียวเหรอ
อยู่
โอ้ยพี่โอ้โห
น้องโดนยิงข้างล่างพี่น้องโดนยิงข้างล่างพี่
ฝั่งนู้นเต็มเลย
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะยิงไปตั้ง3 เม็ด 4 เม็ดแล้วตัวผู้หญิงนั่นน่ะ
แม่ข้างหลังเต็มเลย
โอ้ยิงไม่โดนโดนนัดเดียวฮัลโหล
โดนพี่จัดโดนมันโดน
เห็นโดนนัดเดียวชัดๆคาตาเลยเนี่ยดูอยู่เนี่ยพยาน
เอาเหรอ มัน damage bug แน่ๆเลยพี่จัด
ข้างล่างอยู่พี่
โอเคโอเค ข้างหลังเรา
มันอยู่เต็มเสาเลย
ถอยอยู่ถอยอยู่
โอ้ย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 เอ้ยไอวอหน่อยพี่หมูไอวอหน่อยโอ้โห
เอ้ยกระโหลก
เฮ้ยไอวอดิไอวอเยอะๆ3 ก้อนไปเลย
ไอ้วออยู่นี่ก็ไอ้วอให้มึงอยู่เนี่ย
อยู่นี่ติดไอ้วอตัวเอง
ไอ้มึงจะเจาะหมดไปไหนวะเนี่ยกูถอยแล้วพี่กูดาว ชุบหน่อยชุบหน่อย
เลยไอ้บาลา
มือตะไนไม่สู้คนครับ
เดินไปเหยียบระเบิดอีกหนึ่ง
พี่วิว
ตรงวิวมีตัวนั้นหลังต้นไม้เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยระเบิดเยอะจังวะ
เดินติดไอ้วอ
เอามาล่ะเดี๋ยวมึงเจอว่าจะกินกู
เออ เออ เฮ้ยพี่หมู
แม่โคตร
นักปัญญา
พี่หมูช่วยได้พี่แน็กโคตรด่วนโคตรด่วน
เฮ้ยหมดตี้หมดตี้ตรงนี้หมดตี้
มีอีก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 
สวยพี่ฆ่ามันพี่
ข้างล่างเอาเพื่อนเร็วมันจะซ้ำแล้ว
เฮ้ยดาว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 ไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้วอ
ไอตัวนี้แหละยิงวิว
ข้างบนข้างบน
มันอยู่บนหัวเอ้ามึงตัวไหนเนี่ย
หลังหินหลังหิน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปชุบศัตรูไปชุบศัตรู
ปิด
เฮ้ยชุบศัตรูไปแล้ว
พี่ตัวนี้แหละยิงวิวไอตัวนี้แหละไอตัวนี้อีกแล้วเมื่อกี้ตัวไหน
เอ้ยยิงให้มันโดนๆหน่อยดิเฮ้ยเอ้ยตายตายหมดตี้โอ้โห
นี่โอ้
พี่ตามศพมาพี่
แรกอยู่ข้างบน
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงไม่มีของ มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
เอ้ย2-1แล้วพี่2-1 แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแต่ไม่มีของเนี่ยของไปไหนหมดวะ
ข้างหลังพี่มีของข้างหลังพี่มีของ
เอ้ยไอ้บอแตกชิบหายชิบหาย เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ถ้าผมไม่ซ้ำศพอะผมก็คงไม่ตายพี่เมื่อกี้
พี่หมูทำดีแล้วพี่หมูทำดีแล้วพี่มันเป็นพุ่มไม้
ย่าย่าย่านะย่านะย่า
อะไรอะไรอะไรรู้จักพลทหารน้อยไปซะแล้วโอ้โห บอกเลยบอกเลย นี่เราได้รับการเลื่อนยศแล้วพี่เราเป็นทหารผ่านศึกพี่
พี่เขาไม่ชอบทหารกันพี่เขาไม่ชอบทหารกันทำไมเขาไม่ชอบทหาร
นี่ เอ้ยหน่วยรบพิเศษเรียกผิดหน่วยรบพิเศษผ่านศึก
เออโอเคเออ
โอเคโอเค
คือแบบเขาใช้วิธีการตัดกำลังเพื่อนแล้วก็อยู่เป็นคนสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยไม่เมื่อกี้ผมช่วยเต็มที่แล้ว
มั่นใจหน่อยพี่หมูตายชัวร์เลยชัวร์เลย
เออ boxskin ล้มไม่พักเลย
แหม แหมตัดฉากตัวเองลบออกไปเลยนะ
โอ้ยโอ้ยพี่กูดาว
หาย